ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้กันดีก่อนครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเย็นวันนี้ สะเทือนทัพช้างศึก จู๊ด ซุนทรัพย์เบล สนยื่นหอกทีมชาติไทย ทำเอาฮือฮาแฟนบอลชาวไทยกันเลยทีเดียวนะฮะ มีการเปิดเผยจากทางบรูเบน ซุนทรัพย์เบล พี่ชายแท้ๆของจู๊ด ซุนทรัพย์เบลกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษ อนาคตไกลของสโมสรเชลซี ซึ่งตอนนี้บรูเบน ซุนทรัพย์เบลนั้นอยู่ที่เมืองไทย เข้าทดสอบฝีเท้าไปแล้วกับ 2 ทีมดังของศึกไทยลีก โดยเขาได้เปิดเผยมาว่าจู๊ดเบล ดาวยิงวัย 17 ปีรายนี้มีความสนใจที่จะเล่นกับทางทีมชาติไทยU23 ปีในศึกฟุตบอลU23 ปีชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้ แต่ไม่ใช่รอบคัดเลือกที่ถึงนี้ เนื่องจากในช่วงเวลาดังกล่าว วันที่ 27 ตุลาคม ถึงวันที่ 31 ตุลาคมนั้น โปรแกรมชนกับช่วงที่ทีมชาติอังกฤษชุด U20 ปี จะเข้าแคมป์เก็บตัว ซึ่งมีโอกาสสูงมากที่ทางจู๊ดเบลจะถูกเรียกตัวเข้าสู่ทีม โดยกองหน้าหมายเลข 9 รายนี้ต้องการจะช่วยทีมชาติไทยชุด U23 ปี ในศึกฟุตบอล U23 ปีชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่จะมีการแข่งขันขึ้นที่ประเทศอุซเบกิสถาน ณ ตอนนั้นภารกิจปิดฤดูกาลพอดิบพอดี อีกทั้งยังเป็นช่วงฟีฟ่าเดย์กันอีกด้วย ซึ่งหากตัวเขาลงสนามให้กับทางทีมชาติไทยชุด U23 ปี จะไม่ส่งผลต่อการเลือกติดทีมชาติชุดใหญ่ ซึ่งโอกาสของเจ้าตัวที่จะเลือกเล่นกับทางทีมชาติอังกฤษในอนาคตนั้นก็ยังคงเปิดกว้างอยู่ดีนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ เจ้าหนูจูดเบลคนนี้สนใจที่จะมาเล่นกับทางทีมชาติไทยซะแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทย เชียร์ไม่เลิก เชียร์เจ้าหนูจูดเบลคนนี้มาเล่นช่วยกับทางทีมชาติไทยกันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันกันครับ เจลีกจัดให้เลยธีราทรฉีดวัคซีนโมเดอร์นายังไม่มีอาการข้างเคียงเลยนะ โดยงานนี้ทางธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเผยมาว่าได้ฉีดวัคซีนโมเดอร์นาเข็มแรกเป็นที่เรียบร้อย พร้อมเผยยังไม่มีอาการข้างเคียงแต่อย่างใดรอรับเข็มที่ 2 ในวันที่ 10 สิงหาคมนี้ ซึ่งเจลีกได้ทำการฉีดวัคซีนให้นักฟุตบอลทุกคนในช่วงลีกหยุดพักให้กับทางโอลิมปิกเกม ซึ่งทางธีราทรนั้นได้รับวัคซีนเข็มแรกเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวมาว่าโมเดอร์นา1เข็ม จากนั้นก็มีแฟนบอลเข้าไปสอบถามธีราทรว่ามีผลข้างเคียงอะไรไหมหลังฉีด ซึ่งโกอุ้มก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไร ถ้ามีจะรีบแจ้งให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้ที่ญี่ปุ่นนะฮะ เขาเริ่มลงเข็มโมเดอร์นากันแล้ว กับทางศึกเจลีกที่ได้มีประกาศก่อนหน้านี้ว่าจะเป็นทั้ง J1 J2 J3 จะจับฉีดวัคซีนทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาและก็บุคลากร เราที่ข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ลงทุนเพื่อฟุตบอลเลยนะยะโฮสร้างศูนย์ฝึกระดับโลก โดยงานนี้ทางสโมสรยะโฮดารุนทักซิมยอดทีมยักษ์ใหญ่ของมาเลเซียซุปเปอร์ลีกยุคนี้เดินหน้ายกระดับสโมสรตนเองอีกครั้งในเรื่องของกายภาพหมายว่าก่อนหน้านี้สโมสรแห่งนี้จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยความทันสมัยของเครื่องมือเทียบทีมชั้นนำของโลกเพื่อยกระดับร่างกายนักกีฬาและก็พยายามพัฒนาฝีเท้าให้แข็งแกร่งในอนาคต โดยก่อนหน้านี้เมื่อปีที่ผ่านมาตวนกูสุลต่านอิสมาอิลประธานสโมสรยะโฮดารุนทักซิมเคยออกมาเผยผ่านสื่อมาเลเซียยอมรับลีกมาเลเซียยังห่างไกล อยู่คนละระดับกับทางไทยลีกเนื่องจากทีมส่วนใหญ่ยังไม่สามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้ยังมีการใช้งบประมาณจากทางภาครัฐเป็นหลักซึ่งยะโฮเดินหน้าทำเป็นสโมสรอาชีพอย่างแท้จริงในแนวทางของตนเองณปัจจุบันนี้ ล่าสุดสโมสรแห่งนี้เตรียมเดินหน้าสร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งใหม่ที่ใหญ่ระดับเอเชียไว้พัฒนาศักยภาพสโมสรและนักเตะซึ่งศูนย์ฝึกแห่งนี้จะมีมาตรฐานระดับโลกเพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายบวกกับทางสิ่งก่อสร้างที่เดินหน้าสร้างก่อนหน้านี้ของสโมสรแล้วสโมสรยะโฮดารุนทักซิมกลายเป็นสโมสรชั้นนำของอาเซียนในเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างในการพัฒนาด้านต่างๆพื้นที่แห่งนี้มีสนามฟุตบอลจำนวน 9 สนามโดยจะตั้งอยู่ใกล้เคียงกับสนามฟุตบอล สุลต่านอิบราฮิมที่เปิดใช้งานไปเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยแบบของทางแคมป์ฝึกซ้อมแห่งใหม่ของทางยะโฮดารุนทักซิมนั้นได้เสร็จสิ้นแล้วเหลือเพียงแค่การดำเนินการการสร้างซึ่งปัจจุบันนั้นได้เริ่มต้นปรับพื้นที่ในการ ลงหมุดสร้างฝึกฟุตบอลแห่งใหม่ของสโมสรยะโฮดารุนทักซิมเพื่อจะเริ่มดำเนินการให้เสร็จสิ้นในอนาคตอันใกล้นี้โดยยังไม่มีการเปิดเผยจำนวนเม็ดเงินการลงทุนในครั้งนี้แต่คาดการณ์กันว่าจะเป็นการลงทุนที่มหาศาลเพื่อต่อยอดฟุตบอลของทางมาเลเซีย โอ้โห เป็นว่างานนี้นะผม แผนการสร้างสนามของทางสไตล์ยะโฮนะฮะ ถือว่างานนี้ไม่ธรรมดา พอๆกับทางศูนย์ฝึกของทีมชาติไทยกันเลยทีเดียว ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ จับตาโค้ชโองดุสิตเฉลิมแสน เสียบคุมท่าเรือแทนโค้ชอู๊ดหลังร่วงศึก ACL โดยงานนี้จับตาความเปลี่ยนแปลงในถิ่นคลองเตยนะฮะ ลือกันสะพัดเลยว่าสิงห์เจ้าท่าก่อนการท่าเรือ FC อันดับที่ 3 ไทยลีกในฤดูกาล 2020 นี้เตรียมตั้งกุนซือคนใหม่แทนที่โค้ชอู๊ดสระวราวุฒิตรีพันธ์ซึ่งก็ได้แก่โค้ชโองดุสิตเฉลิมแสน ผู้พาบีจีปทุมซิลแชมป์ไทยลีกในประวัติศาสตร์นั่นเอง สำหรับข่าวความเปลี่ยนแปลงผู้ฝึกสอนในครั้งนี้น่าจะมีผลมาจากการที่ทางโค้ชอู๊ดทำทีมให้ประสบความสำเร็จในศึก AFC Champions League 2021 ที่ตกรอบแค่แบ่งกลุ่มไปแค่นั้นเองนะฮะ โดยแหล่งข่าววงในระบุเลยว่าจะมีการเปิดตัวโค้ชโอ่งในถิ่นแพทสเตเดียมอีกครั้งในเร็วๆนี้ ทั้งนี้อดีตแบ็กซ้ายทีมชาติไทยปัจจุบันวัย 51 ปี เคยรับหน้าที่เป็นกุนซือการท่าเรือมาแล้วในช่วงปี 56 ถึงปี 57 ส่วนปัจจุบันนี้เจ้าตัวนั้นถูกทาง BG ปทุมส่งไปดูแลพระราชประชาทีมพันธมิตรหลังทำทีมคว้าแชมป์ไทยลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วก่อนจะมีรายงานล่าสุดมาว่าโค้ชโอ่งเตรียมไปคุมท่าเรือด้วยสัญญาแบบยืมตัวนั่นเองไปในว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนว่าโค้ชโอ่งจะไปเสียบแทนโค้ชอู๊ดในการท่าเรือครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับไม่ทันไรก็โดนไปแล้วชุนบุกฮุนไดประกาศทีมงานโค้ชติดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยทางชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ทีมในศึกเคลีกประกาศเลยว่าทีมงานของตนติดโควิด -19 หลังเข้าการตรวจเชื้อโควิด -19 โดยเข้าทำการรักษาและก็กักตัวถึง 2 สัปดาห์ด้วยกันหลังจากที่ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์เข้ารับการตรวจหลังจากที่กลับมาจากทางศึกฟุตบอล AFC Champions League 2021 รอบแบ่งกลุ่มในวันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยผลเป็นลบทั้งหมดก่อนจะเข้าตรวจในวันที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมาปรากฏว่ามีผลเป็นบวก 1 รายโดยทางทีมงานผู้ฝึกสอนนั่นไงที่ติดเชื้อ หลังจากนี้ทางสโมสรชุนบุกฮุนไดมอเตอร์จะทำการตามคำแนะนำของสาธารณสุขของเกาหลีใต้โดยการกักตัวเป็นจำนวนกว่า 2 สัปดาห์ด้วยกันนะผมเป็นว่างานนี้ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับยังไม่ทำอะไรเลยก็โดนซะแล้วหลังจากมาจากทางศึก ACL ไม่นานมานี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ฟอนตาเล่ก็ไม่รอดจบศึก ACL พบแข้งติดโควิดถึง 2 ราย เอาละไงเมื่อแชมป์เจลีกคาวาซากิฟอนตาเล่แถลงนักเตะของตนพบติดเชื้อโควิด -19 ถึง 2 ราย หลังกลับจากบู๊ศึก AFC Champions League ที่ประเทศอุซเบกิสถานซึ่งความเคลื่อนไหวของคาวาซากิฟอนตาเล่เป็นอีกทีมในศึกเจลีกที่มีนักเตะติดโควิด -19 เป็นจำนวนถึง 2 รายต่อจากทางกัมบะโอซาก้าหลังจากที่เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 โดยทุกคนที่ร่วมเดินทางหลังจากจบศึก AFC Champions League ที่ประเทศอุซเบกิสถานซึ่งบุคคลที่เกี่ยวข้องได้ใช้มาตรการกักตัวแล้วเป็นที่เรียบร้อยโดยที่เหลือก็มีผลเป็นลบ สำหรับทีมคาวาซากิฟอนตาเล่ทั้งหมดเดินทางกลับมาจากทางอุซเบกิสถานโดยเที่ยวบินเช่าเหมาลำและก็มีนอกจากนี้หลังจากถึงสนามบินแล้วและการเดินทางภายในประเทศทั้งหมดรวมถึงการขนส่งไปยังที่พักจะดำเนินการโดยยานพาหนะเฉพาะ หลังจากนี้ทุกคนจะต้องกักตัวเป็นเวลา 14 วัน หลังจากเข้าประเทศญี่ปุ่นนะฮะ และการทดสอบ PCR จะดำเนินการทุกๆ 3 วัน และผู้ที่มีผลเป็นลบจะเข้าร่วมในกิจกรรมของทีมตามความเห็นของศูนย์สุขภาพต่อไปโดยสโมสรได้วางแผนจะกลับมาฝึกซ้อมกันต่อในอนาคตอันใกล้นี้โอ้โหเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าสุ่มเสี่ยงเหมือนกันครับไปแข่งขันนี้มี2ทีมแล้วที่ติดโควิด -19 ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ